สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับผม SuperLucky เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่สองนะครับของบัญชีนี้นะครับ ก็ผมเปิดมาเนี่ยก็สามารถที่จะลงในส่วนของรถไฟถังได้นะครับ นี่ครับ แต่ว่าตัวผมยังไม่นั่นมากนะ ผมก็ยังไม่ลงนะครับ ผมก็มาส่วนของสังหารปีศาจก่อนนะครับ เอาเพชรเป็นหลักก่อนนะครับ ในการเล่นนะครับ ก็พยายามที่ที่จะสู้นะครับกับในด่านต่างๆนะครับ หรือก็คือลงด่านให้หมดนะครับ ให้ทำ quest ให้เรียบร้อยนะครับในแต่ละวันนะครับ วันที่สองผมจะค่าพลังเท่าไหร่นะ เพราะว่าวันที่หนึ่งเนี่ยผมค่าพลังแสนห้านะ วันที่สองผมครับผมสัก เอ่อ สองแสนก็โอเคนะ สองแสนห้า สองแสนห้าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเดี๋ยวผมเอาเซนิสึไว้ ไว้เป็นตัวรับ damage ดีกว่า ถ้าไม่ตายจะได้ไวขึ้นนะครับ เพราะว่าการได้รับการโจมตีเนี่ยก็เพิ่มเกรดไม้ตายด้วยนะครับ อืม อันนี้คือไฟที่ลมผมแพ้ทางนะครับ ก็เลยตีเบานะครับ อืม เทนนิสนะฮะ ดูแล้วสแตทการโจมตีของเทนนิสเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ สิบสองแล้วครับ จริงๆก็กวาดล้างอะไรนะ <laughs> ผมไม่ยอมกวาดนะครับ ก็ เดี๋ยวผม จะลงเป็นรายวันไปก่อนนะครับ รายวันก่อนนะ โอ้ มีพลังขึ้นอีกแล้วเหรอ โอ้โห ยอดนะครับ เราก็มาเก็บเพชรแบบนี้นะครับ ก็สะสมเพชรไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ ซีเรียสนะครับ เกี่ยวกับค่าพลังนะครับ ต้องมาเก็บในส่วนล็อกอินก่อนนะครับ ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เราก็รีเอาเพชรก่อนนะครับ เน้นเน้นเพชรนะครับ เยอะๆหน่อยนะครับ หรือว่าพวกคัมภีร์อะไรก็คุ้มนะครับ เนี่ยพยายามทำ quest ให้ ให้หมดนะครับ นี่ครับเราก็เนี่ย กดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะผมสามารถใส่มั่วหมดได้ไหม โอ้โหผมดันไปนั่น ผมดันไปเอา อาวุธน่ะนะครับ แทนที่จะได้หนึ่งดาวทั้งทั้ง ทั้งหมดนะครับ การว่ามันมีพัดนะครับ สองดาวไปแล้วมันก็เลยไม่ครบเซตนะครับ เราก็มาไล่ดูครับว่าแคมเปญที่เราได้รับเนี่ย ในถึงตรงไหนแล้วนะครับ นี่ วันที่สองนะครับ ก็มารับครับมารับ ในวันที่สองนะครับก็จะมี สะสมยอดซื้อนะครับ ถ้าเติมก็ สองทับทิมนะครับ วันที่สองนะครับหมายถึงว่าหนึ่งก็หนึ่งทับทิมสองก็สองทับทิมแล้วมันก็รันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ประสาทง่ายนะครับ ผมถึงที่ยี่สิบถ้าหากว่า สามสิบได้รางวัลตามนี้นะครับ แล้วก็อบรมฮาราชิเนี่ยผม ลงมาแล้วนะครับ หก นะครับ ลงกับเมื่อวานด้วยนะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษนะก็เก็บไปครับ เพราะวันฟรีนะวันแรกนะ แล้วก็มือใหม่ก็เก็บไปก่อนนะ ของขวัญมือใหม่นะครับ เนี่ยวันที่สองก็จะได้ของอันนี้นะ อ่าผมก็ตีผมก็ตีได้ถ้า ถ้าหากว่า ไม่มีอะไรก็ตีไปนะไม่ไม่ เนี่ยว่าตีไปเรื่อยๆผมว่าน่าจะชนะนะครับ ไม่ชนะแล้ววันที่สองน่าจะโหดนะ ไม่เป็นไรครับแพ้ก็ เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะของเรา ไม่ไหวก็พอ นะครับ ผมก็จะเปิดนะครับ ทั้งหมดนะเพื่อที่จะ เอามาอัพตัวได้นะครับ ถ้าเซนนิสึเวลร้อยก็จะน่าจะเล่นง่ายๆขึ้นนะครับ ยี่สิบเก้าใช่ไหมอีก อีกหนึ่งเวลหรือเปล่าผมถึงสามารถที่จะสปินได้นะครับ โอ้แปดสิบเลยเหรอใช้เวลา นานเหมือนกันนะ แล้วก็ผมก็มาซื้อในร้านค้าเนี่ยนะครับของในร้านค้านะ เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อน สะสมไปเรื่อยๆนะครับก็ จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสู้ได้หรือเปล่านะก็ ลองดูนะครับ ผมว่าก็สู้ได้แหละนะ เน้นตีศัตรูทุกตัวนะครับ ทำไม่ได้อะ นี่มันเพิ่มเวลร้อยให้เรานะครับ เราก็เลยแบบโหดนะครับ จริงๆผมไม่ถึงเวลร้อยนะ เพราะศัตรูแค่เวลสิบเองนะครับ ผมว่าแบบนี้ผมน่าจะไปยากได้ไหมนะ แต่ผมไม่เสี่ยงดีกว่านะ ผมจะไปทำไปง่ายก่อนนะครับ